สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี Market คลิปนี้ผมมายืนอยู่ริมถนนเลียบคลองทวีวัฒนานะครับ ก็จะพามากันที่ ตลาดธนบุรีหรือที่นิยมเรียกกันว่าสนามหลวงสอง ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา เขตทวีวัฒนา กรุงเทพมหานคร มาดูกันนะครับว่าตลาดปลาสวยงามสนามหลวงสองเนี่ยเขา จำหน่ายปลาอะไรกันบ้างแล้วก็มีปลาราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ นะครับด้านหน้าเลยนะตรงนี้ก็มีนะครับ มีปลาสวายนะมีสวายเผือก มีหลายพันนะครับตรงนี้แล้วก็มีเต่าญี่ปุ่นด้วย ตรงนี้นะครับมีปลาสวยงาม หลากหลายเลยนะไม่ว่าจะเป็นปลาสวยงาม แบบทั่วไปนะครับปลาทองปลาคาร์ฟนะแล้วก็ยังมีปลาแม่น้ำนะครับแล้วก็ ยังมีปลากัดด้วยนะครับปลากัดป่า ปลากัดหม้อนะปลากัดแฟนซี ก็มากันได้นะครับที่นี่ถือว่า ยืนหนึ่งเหมือนกันนะครับในย่านฝั่งธน อุปกรณ์ก็มีพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารปลาเครื่องกรองปั๊มน้ำต่างๆ ตู้ไม้น้ำนะครับตู้ปลา แล้วก็อุปกรณ์ประดับตู้ อันนี้ก็เป็นนะครับปลาหางนกยูง อันนี้ก็เป็นปลาซื้อง่ายขายคล่องนะครับ หินก็มีนะนะครับหินประดับตู้ปลา อันนี้ม้าลายนะครับโอ้ถูกมากๆเลยนะสิบสองตัวห้าสิบบาทเท่านั้น นะครับอันนี้ก็ขายถูกๆนะถุงละยี่สิบบาทนะครับ ก็จะมีพวก ปลาสอด ปลาสอดแดงปลาสอดดำนะครับ นอกนั้นก็ยังมีปลากัดด้วยนะมีมีหลายอย่างเลยนะครับเขาขายเป็นถุง ราคา ถูกๆเลย นี่นะครับนี่ปลากัดเนี่ย อันนี้ก็เป็นพืชน้ำ ก็ตามสายพันธุ์นะครับมีตั้งแต่ยี่สิบบาทนะจนถึงหนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็เป็นพวก ไม้น้ำที่เป็นแบบพลาสติกนะครับปลาบางสายพันธุ์เนี่ยก็จะกัดนะ กัดพืชไม้น้ำนะครับฉะนั้นพืชไม้น้ำที่เป็นธรรมชาติเนี่ยคงไม่เหมาะ ก็จัดหาประเภทเป็นวัสดุแบบพลาสติก นี่ก็ปลาทอง นะครับมีหลายสีนะ สีเงินสีทอง แล้วก็มีแบบหลายๆสีด้วย
แต่เราต้องใช้ทรายด้วย ไปสั่ง นั่นแหละเดี๋ยวพี่ของพี่มีไหม เดี๋ยวงั้นไปดูข้างหน้า ก็เหลือประมาณสามร้อย หมดแล้วไม่ได้ไม่ต้องเป็นพวกแบบ ว่าเป็นพวก ก้อนหิน มาแต่งเป็นก้อนหินก็ได้นะ
ร้านนี้ก็จำหน่ายพวกอุปกรณ์ตกแต่งตู้นะครับ มีหินนะ มีพวก คล้ายๆเป็นตุ๊กตาก็มี
งาม
ก็เข้ามาดูได้นะครับที่ตลาดสนามหลวงสอง ตรงนี้เป็นถนนเลียบคลองทวีวัฒนา
ก็ได้ เดิน
มีรถโดยสารเข้ามานะครับจากบางแคนะตลาดบางแค ก็ไปรถสองแถวนะครับหน้า รถก็จะเขียนว่าสนามหลวงสองก็นั่งมาได้เลยนะครับ ตลาดบางแคหลายท่านก็รู้จักนะหรือว่ามารถไฟฟ้าก็ได้นะรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับมาลงที่ตลาดบางแค แล้วเราก็นั่ง รถสองแถวนะครับ ป้ายรถอยู่ตรงนั้นนะครับตรงตลาดบางแคเนี่ยนั่งมาได้เลยนะครับก็มาลงที่สนามหลวงสอง เรียกว่ามาถึงหน้าตลาดเลย จำหน่ายปลาทองปลาคาร์ฟแฟนซีนะครับร้านกอไก่ เยอะเลยนะครับใส่ถุงไว้ ปลาคาร์ฟนี่นะมีนะครับปลาคาร์ฟถุงละหนึ่งร้อยบาท มีปลาหางนกยูงก็มีโหมีเยอะเลยนะครับหลายตัวเลย นะครับนกยูงที่เขาขายถุงละหนึ่งร้อยนะก็สีสวยนะครับ นี่เป็นกลุ่มปลาแม่น้ำนะ นะครับมีหลายอย่างนะมีเสือพ่นน้ำตัวนี้มีสองตัวนะครับขายสองร้อยบาท แรดเนี่ยแรด นี่ขายร้อยยี่สิบ ฉลามหนึ่งร้อยบาท จระเม็ด จระเม็ดห้าสิบบาท ตรงนี้ก็เป็นพวกพวกปลาแม่น้ำฮะปลาพวกน้ำจืด นี่เป็นคาร์ฟจักรพรรดินะครับตัวละหกสิบบาทซื้อสองตัวเขาลดให้นะสองตัวคู่หนึ่งนะครับหนึ่งร้อยบาท
นะจักรพรรดิตัวละหกสิบ สองตัวร้อย
ปลาตู้นี้ก็ซื้อสิบตัวนะครับแถมหนึ่งตัว อันนี้ก็เป็นปลาคาร์ฟ คาร์ฟแฟนซีนะครับตัวละสี่สิบบาทสามตัวหนึ่งร้อย มีปลาทองถูกๆนะครับตัวละยี่สิบบาท
ตรงนี้เลยครับ
ปลานกแก้ว ก็มีผู้คนนะครับสนใจนะ เข้ามานะครับ ดูปลากันนะแล้วก็มาซื้อปลา ก็ถือว่าใช้ได้นะครับตลาด ปลาสนามหลวงสองเนี่ย บรรยากาศก็คึกคัก ตัวนี้ก็เป็นเสือสุมาตรา ก็มีความว่องไวนะครับเวลากินอาหารนะ เวลากินอาหารนี่เร็วมากนะครับแต่เวลาอยู่ในตู้ก็ดู ว่ายธรรมดา แต่เวลา กินอาหารเนี่ยจะเร็วมากๆเลยนะครับตัวนี้ก็เสือพ่นน้ำ ก็มาดูปลาคาร์ฟนะครับ ร้านนี้มีเยอะเลยนะครับร้านนี้มีเยอะ มีเยอะแล้วก็เจ้าของร้านก็ใจดีนะครับ ร้าน บี บี นะครับ บี บี แฟนซีคาร์ฟนะ สนามหลวงสองนะครับโซนสี่ ลองเข้าไปดูได้ นะครับถูกใจซื้อเยอะมีแถมนะครับมีแถม ร้านนี้ก็เป็นร้านที่มีปลาคาร์ฟค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับของ บี บี เท่านั้นนะครับอันนี้ก็ของ บี บี ร้าน บี บี แฟนซีคาร์ฟ ชอบปลาคาร์ฟนะครับมาร้านนี้ มีให้เลือกเยอะนะครับราคาเป็นกันเอง แล้วก็สวยนะครับปลาสวย ตัวละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ มาเลือกดูได้นะครับโอ้โหมีหลายสีเลย ตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์พวกปั๊มน้ำแล้วก็ดอกไม้ ดอกไม้เทียม พืชไม้นะครับ ที่เป็นแบบพลาสติกนะ สำหรับปลาที่อาจจะ ชอบกัดนะครับ ชอบกัดชอบแทะ จักรพรรดินะครับสามสิบบาทสี่ตัวหนึ่งร้อย
เลือกได้นะจ๊ะเลือกก่อนได้จ้ะ
ราคานี่ก็แจ้งบอกกันชัดเจนนะครับ ถูกใจตัวไหนราคา พอใจนะครับก็จัดกันไปเลย นี่ตัวละหกสิบสองตัวหนึ่งร้อยโดยมากก็จะลดนะครับซื้อมากก็ลดมาก ตรงนี้ก็เป็นปลาทะเลเนี่ยนะครับอันนี้เป็นปลาการ์ตูน เนี่ยมีปลาดาวด้วย มีหลายสีนะครับด้านบนนี่ก็เป็นม้าลาย สีชมพูสีเหลืองสีส้ม นะครับตัวนี้เป็นคาร์ดินัลนะ เป็นปลาที่เหมาะจะเลี้ยงกับพวกพืชแม่น้ำนะครับ ก็นิยมนะครับไม้น้ำมันก็จะเลี้ยงคาร์ดินัลนะหรือว่ากุ้งเนี่ย ก็จะเป็นที่นิยมนะครับ เพราะว่าปลาพวกนี้ก็จะไม่ไป แทะพวกพืชน้ำ ตัวนี้เป็นเป็นนีออนนะครับนีออน
ห้า
เกิดมาก็เป็นนกแก้ว
ครุติจา อิติมันตัง มะอะอุ โอมพญาครุฑ
อันนี้ก็รวมๆนะครับมีปลามังกร
แล้วรวย นะได้เงิน
อินซีเนต
นะได้ทอง นะได้ทรัพย์
แล้วก็มีพวก
นะเมตตา นะล้างอาถรรพ์
ซักเกอร์นะ
นะเจริญ นะมั่นคง อธิษฐา
แล้วก็มีเสือ
ครุติจา
เสือตอ
อิติมันตัง
โอ้นี้ก็รวมกันเต็มไปหมด
มะอะอุโอมพญาครุฑ ครุฑครุฑแล้วรวย นะได้เงิน นะได้ทอง นะได้ทรัพย์ นะเมตตา นะล้างอาถรรพ์ นะเจริญ นะมั่นคง อธิษฐา ครุติจา อิติมันตัง มะอะอุ โอมพญาครุฑ
ตัวนี้เป็นออสการ์นะครับ
ครุฑครุฑแล้วรวย นะได้เงิน นะได้ทอง นะได้ทรัพย์ นะเมตตา นะล้างอาถรรพ์ นะเจริญ นะมั่นคง อธิษฐา ครุติจา อิติมันตังรวย นะได้เงิน นะได้ทอง
ตรงนี้ก็เป็นส่วนปลากัดนะ
นะได้ทรัพย์
ก็ม
นะเมตตา
ี ใบหูกวางนะครับใบหูกวางแห้ง
นะล้าง นะเจริญ
ก็มีเกลือ
นะมั่นคง
อุปกรณ์ต่างๆสำหรับเลี้ยงปลากัดนะครับ
ครุติจา อิติมันตัง
ก็มาดูกันได้นะครับปลากัดที่
โอมพญา
ตลาดปลาสนามหลวงสองนี่ก็ถือว่ามีเยอะ ท่านที่ชื่นชอบปลากัดนะครับตรงนี้ก็ไม่ผิดหวังเหมือนกัน
นะได้ทรัพย์ นะเมตตา นะล้างอาถรรพ์ นะเจริญ นะมั่น
ปลามังกรนะครับสวยๆเลยคัดเกรด ก็มีหลายสีนะครับแบบสีเดียว สองสีสามสีหรือออกแนวแฟนตาซีนะครับ ก็มีให้เลือกมากมายเลยสำหรับปลากัด หางยาวหางสั้น ใบหูกวางนะครับขายห่อละยี่สิบบาท เกลือก็มีนะครับ เกลือยี่สิบบาท ถุงละสิบก็มี ถุงละสิบถุงละยี่สิบ ปลาทองนี่ก็ราคาถูกนะครับสิบบาท พืชน้ำนะครับอาหารปลา อันนี้ก็มีหนอน นะครับมีสลายหางกระรอกก็มีนะ
ส่งมาในแชทแล้วกันหนูโอนให้ คืนนี้หนูโอนให้เอาอะไรคะ สั่งได้ค่ะ
อันนี้ครับอันนี้เขาขายหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับมีสองตัว นี่ก็เป็นอุปกรณ์นะครับเครื่องกรอง กรองน้ำอันนี้ก็เป็นหอยนางรมนะครับอันนี้ก็เอาไว้สำหรับกรองน้ำได้นะอุปกรณ์กรองนะครับ นำมาฝากกันนะครับเป็นบรรยากาศของตลาดปลาสวยงามสนามหลวงสองเรียกว่าเป็นตลาดที่ใหญ่แล้วก็ได้รับความนิยมนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ใจดีช่วงนี้นะครับ สถานการณ์โควิดเริ่มเบาบางนะก็มีการลดราคากันมากมายเลยก็แนะนำกันต้องการปลาสวยงามราคาไม่แพงก็มาที่ตลาดสนามหลวงสองนะครับการเดินทางนะครับก็มีรถเมล์ที่ผ่านก็คือสาย เก้าสิบเอ็ดก ก็จะวิ่งเข้าไปที่ตลาดสนามหลวงสองเลยหรือเดินทางด้วยรถสองแถวก็ได้นะครับด้านหน้ารถเนี่ยก็จะเขียนว่าสนามหลวงสองแล้วก็มารอแถวตลาดบางแคตรงป้ายรถเมล์นะครับก็สามารถจะมาที่ตลาดสนามหลวงสองได้เช่นกัน ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกับ วี เอ็น พี Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ